โอเคครับผมทุกคนวันนี้ เรามาอยู่กับเกม Anime Clash เอ้ย Anime Clash Cat อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมทุกคนนะ เกมได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้เปิดให้เล่นนะครับผมแต่เปิดให้แบบ มาใส่โค้ดนะครับผมทั้งหมดเลยนะครับผมโค้ดทั้งหมดเลย4โค้ดนะครับผมได้ประมาณ พันกว่า gem นะครับผมถ้าไปรับอันนี้ของเอาไม้ด้วยนะครับ อันนี้ ตรงนี้เลย summon เนาะตรงนี้ นี่มารับเพชรทุกๆ4ชั่วโมงนะครับผมทุกคนนะ ก็สามารถเข้ามาใส่โค้ดกันได้นะครับผมใส่โค้ดยังไงนะผมเดี๋ยวพี่พาไปดูนะ ตรงนี้เลย นี่ลงมาตรงนี้ อันนี้มันดูตัวละคร ยู นี่ตัวนี้เลยเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ นี่เลยตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้มาใส่เลยครับผม4โค้ดเดี๋ยวไว้ใต้คลิปนะครับผมทุกคนนะ แต่เกมยังไม่ได้เปิดให้เล่นนะผมเห็นไหม แต่คือเปิดให้มันใส่โค้ดเตรียมตัวก่อนเตรียมอะไรก่อนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเปิดตอนไหนนะ แต่เกมบอกว่าจะ open ให้เล่นนะคือวันนี้นะผมอาจจะเที่ยงคืนก็ได้ช่วงประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงคืนนะ นี่เห็นไหม เห็นไหม Joy Quick Public Gameplay Open 4/7 2024นะครับผมทุกคนนะพรุ่งนี้อาจจะได้เล่นแล้วนะผมก็อย่าลืมมาใส่โค้ดกันด้วยนะครับผมทุกคนนะเกลืออีกแล้ว เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えてあの日描いた。